กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้ปกครอง และสวัสดีเพื่อนๆน้องๆชาวชมพูม่วงทุกคน กับผมนายจตุรงค์ชัยชาติ เป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึกของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในวันนี้ ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายจากกันไปตามเส้นทางชีวิตที่ฝันไว้ มีความรู้สึกดีใจที่สำเร็จการศึกษาที่มีสังคมเพื่อน สัมพันธ์สามัคคี รักใคร่ปรองดองกัน เฮฮาร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดการศึกษา แต่ก็มีความเสียใจไม่น้อย ที่จะต้องจากลาสายสัมพันธ์แห่งเพื่อนพ้องน้องพี่ จากลาเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ แต่ต่อไปคงไม่มีการยืมการบ้านเพื่อนมาตรวจคำตอบ ใบหน้าที่คุ้นชินก็คงจะไม่ได้พบเจอกันไปพบเจอจากสังคมภายนอกแน่นอน บุคลากรแต่ละท่านก็มีบทเป็นของตัวเองแตกต่างกันออกไป สอนให้ศิษย์ชมพูม่วงทุกคนมีความเป็นคนและมีความดีอยู่ในตัว ท่านผู้บริหารและคุณครูทุกท่านมุ่งมั่นในการทำงาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สู่สังคมมากมาย ลุงมงฟอร์ตคว้าชัยร่วมกัน โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่ก็ไม่เหนือความสามารถโรงเรียนระดับอำเภออย่างบ้านดุง จึงคว้าชัยร่วมกันกับโรงเรียนระดับประเทศเช่นกันครับ แล้วก็ผลงานต่างๆอีกมากมายที่ประจักษ์สู่สังคม ล้วนแล้วแต่ได้รับการทุ่มเทสนับสนุนจากโรงเรียน และการทุ่มเทของคุณครู ที่ตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้โดยไม่ปิดบังอำพราง คุณครูทุกท่าน รวมถึงท่านที่ทำงานดูแลสะอาดอาคารและสถานที่ ที่ได้ทำหน้าที่ต่างๆ เพื่อนักเรียน รวมถึงการทำงานต่างๆ เพื่อวันนี้ และสถานที่แห่งเกียรติยศนี้ เป็นขวัญกำลังใจให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาอย่างยิ่ง พวกเราภูมิใจที่ได้ศึกษาที่นี่ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แห่งสถานที่นี้ และภูมิใจที่ได้เป็นพี่น้องชมโค 4-5 ร่วมกัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุคลากร ท่านผู้มีเกียรติ เพื่อนๆน้องๆชาวชมพูม่วงทุกคน ประสบความสุข ขอให้งานเกียรติยศวันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรักความผูกพัน ระหว่างกันตลอดไป และขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ประสบความสำเร็จ ได้มี ได้เป็น ดังเช่นที่ฝันไว้ทุกประการ ได้กลับมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ และกลับมาพัฒนาสังคมไทยร่วมกัน ขอบคุณครับ